สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ที่แห่งนี้ครับเป็นพื้นที่สูงในการปลูกทุเรียนเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะหมอนทองอยู่ที่หมู่สี่ครับบ้านเปียนตำบลกรุงชิงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านที่เคารพครับผมได้พามาพบกับเจ้าของสวนคนเดิมครับคือพี่แวนนั่นเองที่สำคัญครับสวนแห่งนี้พี่แวนเขาปลูกไว้นะครับใช้ตั้งแต่ทุเรียนอายุสองปีขนาดนี้ทุเรียนอายุสี่ปีเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งแรกที่เรียกว่าสอนเป็นและเกิดความมหัศจรรย์ครับเพราะว่าเขานั่นนะครับไว้ทุเรียนต้นละห้าสิบกว่าลูกนั่นเองครับในหนึ่งต้นทุเรียนและเป็นเรื่องแปลกครับใช้อย่างจริงจังกับสามเกลอที่สำคัญครับทั้งหมดทุเรียนนี่นะครับร้อยกว่าต้นเขาบอกว่าให้ผลผลิตปีนี้ต่ำๆห้าตันเป็นอย่างไรครับมาพบกับผู้ที่ใช้จริงลงมือจริงทำจริงใช้สามเกลออย่างจริงจังสวัสดีครับพี่แวนครับ
สวัสดีครับ
พี่แวนช่วยแนะนำตัวอีกสักครั้งนะครับให้กับพี่น้องได้รู้จักครับ
ครับผมนายธีรพงษ์แก้วพุทธชื่อเล่นชื่อเวนครับ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่แวนเคยบอกผมว่าทำงานที่ไหนนะครับ
โรงแรมแถวภูเก็ตเป็นเชฟครับ
เป็นเชฟ
ครับ
จากเชฟครับมาลงมือแล้วมาพบกับสามเกลอเวอร์แพนแล้วใช้แล้ว บอกต่อด้วยนะครับบอกไปหลายคนแล้วแต่วันนี้ครับพามาสวนที่เขาลงมือทำเองตั้งแต่เริ่มต้นนะครับวันนี้มาเห็นผลว่าสอนเป็นต้นทุเรียนสี่ปีให้ผลผลิตจริงไหมครับต้นหนึ่งนี้ห้าสิบกว่าลูก
จริงครับ
<laughs> ถ้าจริงอย่างนี้พี่แวนบอกผมหน่อยครับตอนที่นำมาใช้ตอนมันอายุได้สองปีนะที่เราปลูกเองใช่ไหมครับที่นี่ปลูกเองแล้วพี่แวนเอามาใช้ยังไงครับตอนมันสองปีนะ
ก็มาใช้ฉีดบำรุงต้นฉีดใบปกติครับไอ้น้ำหนึ่งพันต่อหนึ่งชุดครับ
ครับมันยากไหมครับในการที่อยู่ในระดับที่สูงแบบนี้แล้วก็ชันด้วยอย่างเงี้ยมันยากต่อการทำการเกษตรไหมครับ
มันมันไม่ยากครับถ้ามีการระบบการจัดการของสวนที่ดีครับ
ก็ถือว่าง่ายเลย
ใช่ครับ
แล้วเราใช้หญิงเกษตรด้วยไหมครับตอนนั้นนะ
เพิ่งมาจะเริ่มใช้สองปีหลังครับ
สองปีหลัง
อ่า
อ๋อแต่ตอนนั้นใช้เฉพาะคู่หูก่อน
ใช่
ใช้คู่หูก่อนสองปีอะไรที่มันแตกต่างจากชาวบ้านที่ในบริเวณนี้ก็รู้กันอยู่ว่าใช้พวกใช้เคมีถูกไหมครับ
ครับ
พี่แวนเป็นคนที่มาพลิกฟื้นใช้สามเกลอเรียกว่ารุ่นแรกเลยว่าได้ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นนะที่เราเอามาใช้อะ
ใบเขาออกยอดมายาวใบสวยครับใบรัดอ่อนใบใหญ่ใบยาวเขียวหนาสวยโดยที่เราไม่ต้องไปพ่นอะไรยุ่งยากครับใช้แต่คู่หูนะครับสองตัวนี้ก็เอาอยู่ครับ
พอมันมีเรื่องใบเรื่องต้นอะไรดีเนี่ย พี่แวนครับหลังจากปีนี้พี่แวนตัดสินใจว่า จะสอนเป็นครั้งแรกเนี่ยพี่แวนมีบำรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับของสามเกลอ
ครับก็ช่วงทำใบผมก็เอายิงเกษตรมาใส่ต้นหนึ่งและสองกิโลสองกิโลครับห่างกัน สิบห้าถึงยี่สิบ วันครับพอเราได้ใบมาครบสองยอดใบนะครับเราก็ฉีดสะสมอาหารโดยใช้คู่หูหนึ่งเท่าตัวนะครับเวอร์เพนก็เพิ่มเป็นสองซองไคโตซานยังเป็นหนึ่งขวดต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรครับฉีดสะสมอาหารไปที่ใบเขาเพื่อที่เราจะกระตุ้นเอาดอกเขา
อืมก็หมายความว่าพี่แวนเพิ่มเติมเข้าไปเพราะวันปีนี้เราจะเอาแน่นอนแล้ว และมีชาวบ้านแถบบริเวณนี้เขาบอกไหมว่าสอนเป็นเนี่ยมันจะยากไม่ควรจะไว้เยอะหรือว่าการไว้ผลผลิตยังไง
คน ใหญ่ๆเขาก็บอกกันนะครับว่าทุเรียนปีแรกอย่าไว้เยอะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะว่ายอดเขา ไหลเยอะเพราะว่าพื้นที่ตำบลกรุงชิงฝนเยอะยอดมันจะมาไม่หยุดครับทุเรียนสาวปีแรกกำลังเขาเต็มครับ อ่า
อ๋อกำลังเต็มพอฝนตกมากๆเนี่ยยอดเขาจะมากันตลอดเวลา
ใช่
แทบจะไม่ได้ไปยุ่งกับลูกเลยถูกไหมครับ
ใช่
ดังนั้นลูกก็จะส่วนใหญ่จะไม่มีเพราะฝนมันตกด้วย
ใช่ จะจะร่วงด้วยจะอะไรด้วย
อ๋อ
อ๋อครับ
แต่พอเราใช้สามเกลอ
ใช้สามเกลอมาลัดอ่อนมาก็ไม่ร่วงครับช่วงลูกไข่ไก่ก็ไม่ร่วงครับแปลงนี้
แล้วชาวบ้านเขามาดูแล้วเขาแปลกใจไหมครับ
เขาก็แปลกใจครับเขาบอกว่าถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปอย่างใช้เคมีอย่างนี้ก็ป่านนี้คงจะไม่เหลือแล้วครับเหลือแต่กิ่งแล้ว
อืม เหรอ
ใช่
พี่แวนครับจากเชฟนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ภูเก็ต กลับมาทำสวนครั้งแรกเจอครั้งแรกกับสามเกลอก็ปักใจว่า สวนของเขาเอาอยู่คำว่าเอาอยู่ก็คือหมายความว่าสอนเป็น มีสิทธิ์ติดลูกแน่นอนแล้วก็ไว้เต็มที่ห้าสิบลูก
ครับ
ต้นข้างหลังนี่ก็ห้าสิบลูกที่ผมนับดูเมื่อกี้ และต้นอื่นๆอีกเดี๋ยวท่านก็ดูนะครับตามที่ภาพได้เห็นกับตาของท่านในขนาดนี้สิ่งสำคัญครับพี่แวนขนาดนี้ ลักษณะของลูกน้ำหนักของลูก ความเป็นกิโลต่อลูกมันยังไงครับพี่แวนช่วยบอกหน่อยเถอะครับ
ครับก็น้ำสวยครับน้ำหยีทีละเอียดดีครับไซส์ลูกก็เข้าไซส์กล่องครับประมาณ สามถึงสี่ กิโลถึงห้ากิโลปลายๆครับ
โอ้น้ำหยีน้ำละเอียดทีดีนี่นะครับพี่แวนใช้ระยะเวลาอยู่กับสามเกลอนี่กี่ปีแล้วครับ
สามปีเกือบสี่ปีได้แล้วครับ
ตั้งแต่ออกเชฟมาก็ใช้เวลาอยู่กับสามเกลอชีวิตของพี่แวนวันนี้ครับคำว่าใช้แล้วดีนะครับใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้พี่แวนลองบอกว่าใช้แล้วดีเนี่ยให้กับพี่น้องได้เข้าใจด้วยครับว่ามันใช้แล้วดีอย่างไร
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วดีตรงที่ว่าเราสามารถลดต้นทุนไปได้เป็นเกือบจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ยังได้โปรดีๆจากบริษัทคืนไปเป็นกำไรส่วนเล็กน้อยส่วนต่างอะไรของเขาเพื่อที่จะพาไปจัดการในสวนเขาได้อีกหลายๆเรื่องครับโดยที่ว่าลดต้นทุนนะครับ
ครับ พี่แวนยอมรับไหมครับว่าในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่แวนได้กำไรจากสวนทุเรียนซึ่งพี่แวนเนี่ย เปลี่ยนจากเชฟมาเป็นชาวสวนเนี่ยพี่แวนคิดว่าการทำสวนมันง่ายไหมครับสวนทุเรียนเนี่ย
การทำสวนทุเรียนมันแต่ละพื้นที่เรามันมันไม่เหมือนกันครับ
ครับ
เพียงแต่ขอให้เจ้าของสวนเขาประเมินในสวนเขาประเมินพื้นที่เขาดีครับมันก็จะไม่ยากขอแค่เราเข้าใจต้นไม้ของเราหรือว่าอะไรเอาใจใส่กับเขาครับก็สบายครับ
พี่แวนที่ผมถามตรงนี้คืออยากจะรู้ว่าพี่แวนสวนชันขนาดนี้นะครับเนี่ยชันมากเลยถ้าดูลงไปข้างล่างเนี่ยเสียวมาก
ครับ
สวนอื่นผมอาจจะดูว่าธรรมดาเพราะเป็นไร่ที่เขาปรับพื้นที่เรียบร้อยแต่นี่การปลูกทุเรียนบนพื้นที่สูงและปลูกแบบที่เรียกกันว่าธรรมชาตินะครับไม่ได้ทำเป็นขั้นเป็นอะไรมากมายแต่ว่าพอเดินได้ที่ชันกับที่ราบมันยากลำบากกันตรงไหนครับ
ใช่ ก็ถ้าที่ชันนะครับมันพื้นที่มันสะเด็ดน้ำเยอะกว่าที่ราบแล้วเรื่องเรื่องโรคอะไรมันก็ลดน้อยกว่าครับแต่ว่าเรื่องการจัดการที่ยากก็คือการตัดหญ้าอะไรอย่างนี้ในสวนยากเพราะว่าพื้นที่มันลาดเอียงไง
ครับ
ครับแต่ว่าเรื่องอื่นถ้าเราเข้าใจก็ไม่มีปัญหายิ่งถ้ามามาทำเชิงภูเขาตีนเขาพื้นที่สูงอย่างนี้ก็สบายครับ
ก็หมายความเรื่องโลกจะดูดีขึ้นถูกไหมครับ
ใช่
แต่การใช้ผลิตภัณฑ์ล่ะครับผลิตภัณฑ์สามเกลอต่อที่ราบกับที่สูงต่างกันไหมครับ
ก็ไม่ได้ต่างครับเพียงแต่ว่าบนที่สูงอย่างนี้อากาศเขาอุณหภูมิเขาทุเรียนก็ชอบกว่าพื้นที่ราบอยู่แล้วเพราะว่าอากาศก็ถ่ายเทสะดวก
อ๋อ
บางครั้งเราก็ใช้คู่หูในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะก็เพียงพอต่อพื้นที่ราบสูงครับ
อืมดังนั้นท่านที่เคารพครับไม่ว่าจะราบจะสูงจะชัน สามเกลอก็เรียกว่ารับใช้พี่น้องเกษตรกรได้อย่างง่ายสะดวกถูกไหมครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากความไม่ยุ่งยากนี่แหละครับเป็นสิ่งที่พี่แวนนะครับเลือกใช้พี่แวนครับท้ายสุดเนี่ยผมอยากพี่แวนบอกเพื่อนพี่น้องการเกษตรว่า ไม่ว่าสวนของท่านจะอยู่ดินแดนไหนภูมิภาคไหน มันสามารถใช้สามเกลอได้อย่างง่ายอย่างไรเนี่ยอยากให้กระชับให้กับเพื่อนพ้องที่ดูการเกษตรของเราอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอนี้ได้ทั่วทุกภาคที่ปลูกทุเรียนนะครับขอแค่ใช้อย่างจริงจังนะครับใช้อย่างสม่ำเสมอครับอาจารย์
ครับ
ไม่ใช้แล้วใช้ไปหนึ่งปีหยุดไปหนึ่งปีอย่างนี้อาจารย์ขอแค่ใช้สม่ำเสมอก็จะเห็นผลลัพธ์ของเขาครับ
ครับมันก็มีครับนักการเกษตรทั้งหลายครับที่ใฝ่รู้นะครับศึกษานี่ดีอยู่แล้วใฝ่รู้เพิ่มเติมครับเจอใครมาพูดอะไรก็ใฝ่รู้ไปเชื่อเขาอีกนะครับยิ่งเชื่อมาก ท่านก็อันตรายมากนะครับนั่นคือความเสี่ยงครับแต่พี่แวนได้บอกว่าระยะเวลาที่พี่แวนใช้มาเนี่ยนะครับสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนี่คือคำตอบครับว่าใช้ต่อเนื่องสม่ำเสมอและปริมาณนะครับมันลดต้นทุนอยู่แล้วสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไปใช้เพิ่มเติมช่วงที่ต้องการให้ลูกมีน้ำหนักให้ลูกมีฟอร์มสวยเพื่อจะได้ส่งตลาดอย่างที่เรียกว่าได้เงินได้ทองพี่แวนครับหนึ่งร้อยต้นในขนาดนี้ ปีนี้สักกี่ตันกันครับ
ก็สักห้าตันกว่าๆครับเกือบหกตันได้ครับ
ห้าตันกว่าๆเกือบหกตัน สอนเป็นนะครับห้าตันกับหกตัน มีความสุขไหมครับ จากการที่มาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอจากการเป็นเชฟ ที่เรารับใช้ทำงานให้คนอื่น แล้วเราก็ได้เป็นรายวัน แต่วันนี้เราทำมากได้มากจริงไหมครับพี่แวน
จริงครับก็ภูมิใจครับเพราะว่าเราภูมิใจตรงที่ว่าในสวนของเราคนเข้ามาดูสวนดูอะไรเขาก็เดินแบบสบายไม่ไม่เจ็บคอไม่อะไรคือว่าเขาบอกว่าเขาไปเดินสวนที่ว่าเขาใช้เคมีเยอะพอเข้าไปปุ๊บเขาเจ็บคอเขาเวียนหัวอะไรอย่างนี้อาจารย์
เพราะว่าเนื่องจากมันมีเคมีตกค้างอยู่
ใช่
แต่ของเรานี้เขาได้ความสะดวกสบายก็คือความไม่มีเคมีถูกไหมครับ ความเป็นอินทรีย์ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าท่านใดที่มีความปรารถนาใช้คนที่มาเที่ยวสวนเราได้รับผลิตภัณฑ์ที่ปลอดจากเคมีทั้งหลายนะครับ ก็ขอแนะนำว่าสามเกลออย่างค้ำจุนคู่โลกใบนี้ก็ว่าได้นะครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต พี่แวนครับต้องขอบคุณพี่แวนมากเลยนะครับ ที่ได้ให้ความกระจ่างในฐานะที่ไม่เรียกว่าเกษตรกรมือใหม่ครับเป็นเกษตรกรที่มั่นใจกับผลิตภัณฑ์สามเกลอวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านได้มาชมคลิปนี้ ซึ่งเป็นคลิปที่จะบอกว่าทุกอาชีพครับปรับเปลี่ยนตัวเองผันตัวเองมาทำการเกษตร และมีความยั่งยืนครับคลายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ ที่สำคัญครับมันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตของท่านพิชิตเงินล้านได้ง่ายๆ วันนี้เราลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ